สวัสดีครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็น dmax สองพันยี่สิบ นะครับ ติดตั้งในชุดพลังเสียงนะครับ สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ แบรนด์ Exad บวกกับ Orion นะครับ มาฟังเสียงกันครับ
อืม ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน และที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา อืม คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจ จริงที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจ
ท่านใดสนใจ switching แท้นะครับ สั่งได้นะครับ ใช้ของแท้กันดีกว่าครับ เครื่องเสียงจะได้ทนทนนะครับ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
โอเคนะครับ วันนี้ก็ส่งรถไปทั้งหมดแล้วสองคันนะครับ เหลืออีกสามคันนะครับคันนี้แล้วก็ เหลือดีแม็กคันหลังนะครับ จากกทมนะครับคันนี้ก็จากกทมแล้วก็มีหลังบ้านอีกคันนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นชุดไหนโหแต่ละคันเรียกว่า ใช้ก็จะของดีๆนะครับ เลือกใช้แบรนด์สินค้าดีๆทั้งหมดเลย นะครับ มาดูคันนี้กันว่าเป็นชุดไหน คันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับที่เป็นเรียกว่าเป็นชุดเรือธง ชุดเรือธง ชุดหัวกะทินะครับ เป็นชุดระดับหัวกะทิอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับราคาปกติ เจ็ดหมื่น บาทนะครับลดลดเหลือเพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สิบสอง นิ้ว Exard Series Power Amp นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง Exard หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ Exard แปด นิ้ว Orion สี่ เอ็ม แปดสิบห้า นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็ Orion หกจุดห้า นิ้ว เสียงแหลมสี่นิ้ว Orion คันนี้ up step เสียงแหลมมาเป็นของ อ่า ดี เอส แปด นะครับ แล้วก็ pre นะครับเป็น อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง หน้าดำนะครับ ตัวนี้มีเฉพาะ Ks Sound ชลบุรีที่เดียวเท่านั้น สนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับ กับงานติดตั้งคุณภาพสูงแบบนี้นะครับ กับคุณภาพเสียงที่แบบว่า ดังมากนะครับ แล้วก็ได้ความไพเราะมากๆด้วยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ